สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ นิด้า จัดงานประชุมวิชาการระดับชาติและนานาชาติ 4th NIC – NIDA Conference 2025 ผนึกกำลังพันธมิตรระดับโลก จัดงานประชุมวิชาการครั้งยิ่งใหญ่ ขนทัพ Keynote Speakers และผู้เชี่ยวชาญร่วมออกแบบอนาคตสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยพิธีเปิดงาน 4th NIC – NIDA Conference 2025 ในวันพฤหัสบดีที่ 28 สิงหาคม 2568 ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ ดร.จุรี วิจิตรวาทการ นายกสภาสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ เป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยศาสตราจารย์ ดร.ทิพวรรณ หล่อสุวรรณรัตน์ อธิการบดี ให้เกียรติกล่าวต้อนรับ Speakers ผู้ทรงคุณวุฒิ นักวิชาการ นักวิจัย นักศึกษา และผู้เข้าร่วมงานประชุมวิชาการทั้งไทยและต่างประเทศค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NIC NIDA ครั้งที่ 4 นะคะ วัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้นะคะ ก็คือเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้นะคะ ด้านพัฒนาบริหารศาสตร์นะคะ สู่สาธารณชนนะคะ ซึ่งนำไปกำหนดนโยบายได้ ในแนวปฏิบัติได้ และลงไปแก้ปัญหาทั้งระดับประเทศ ระดับชุมชนระดับพื้นที่ค่ะ เราต้องการให้นักวิชาการเนี่ยมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ แล้วก็เพื่อจะได้สร้างเครือข่ายและความร่วมมือนะคะ ซึ่งเราเน้นในความร่วมมือที่จะจับมือแล้วก็ไปด้วยกันเพื่อความยั่งยืนค่ะ ก็ในยุคปัจจุบันนะคะ เราก็ทราบว่าความยั่งยืนเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยต้องพัฒนาที่มีความสมดุลนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรามองว่าความยั่งยืนคือหัวใจสำคัญ และมองว่าในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่าในยุค transition ต่างๆ รวมถึงยุค Intelligent Age หรือว่า AI ในปัจจุบันมีความสำคัญมากๆ ที่จะนำประเทศเพื่อให้เจริญก้าวหน้านะคะ ในขณะเดียวกันก็นำพาเศรษฐกิจ แล้วก็มีความสมดุลของสังคม และมีคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่ดีค่ะ
อันดับแรกเลยครับผมคิดว่าเราจะเริ่มต้นจากการสร้างความรู้จากบุคลากรภายในนะครับ แล้วก็เผยแพร่ความรู้ไปสู่บุคลากรภายนอก นอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังสร้างจิตสำนึกให้เห็นถึงจิตสำนึกของความเป็นสาธารณะ มีความเป็นพลเมืองนะครับ ที่สำคัญในโลกยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายนะครับ เรามีเครื่องมือใหม่ที่เราเรียกกันว่า AI นะฮะก็เข้ากับธีมของวันนี้เลยครับธีมวันนี้จะเป็นธีมที่เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนผ่านทาง ระบบอัจฉริยะนะฮะ intelligence นะครับก็คือ intelligent age ในยุคที่มีความท้าทาย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนรุ่นใหม่นะฮะหรือคนไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามต้องมีความยืดหยุ่นนะฮะมีความยืดหยุ่นในการเปลี่ยนแปลง มีความยืดหยุ่นในการรับความรู้ แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือว่า ยิ่งกว่าการเรียนรู้ก็คือการ ยกเลิกการเรียนรู้เขาเรียกภาษาไทยจะไม่ค่อย make sense นะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า unlearn. We learn something new, but we have to unlearn in the past, the knowledge in the past นะเพราะนั้นเนี่ยก็เป็นงานประชุมสัมมนาวิชาการระดับนานาชาติที่น่าสนใจนะครับสำคัญคือหนึ่งคือความรู้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั่วโลกนะครับ international นะครับอันที่สองครับสร้างเครือข่ายนะเราจะสร้างเครือข่ายไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยแล้วแต่จะเป็นเครือข่ายทั่วโลกเป็น think tank นะครับระดับโลกที่มาร่วมด้วยช่วยกันในการขับเคลื่อนโลกให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นครับ
เราก็ทราบว่าการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นพื้นฐานของทุกอย่างนะคะ เป็นการสร้างความมั่นคงในระดับประเทศเลยนะคะ เพราะงั้นเนี่ยในการจัดประชุมครั้งนี้นะคะ เราได้มีศาสตร์ต่างๆ มากมายที่จะสนับสนุนให้การศึกษาของประเทศไทยพัฒนามากขึ้นนะคะ ในการประชุมครั้งนี้เนี่ยเรามีทั้งหมด 12 สาขานะคะ ซึ่งเป็นพัฒนาศาสตร์คือบริหารเพื่อพัฒนาประเทศรวมถึงพัฒนาโลกของเรานะคะ ในแต่ละสาขาเนี่ยก็เราก็จะมีการบูรณาการกันเพื่อให้เกิดการนำไปใช้ประโยชน์จริงๆนะคะ ซึ่งตอนนี้ทุกภาคส่วนได้มานำเสนอไม่ว่าจะเป็นจาก นานาชาตินะคะ แล้วเราก็มีpartner นะคะที่มาร่วมจัดแสดงความเป็นปึกแผ่นของการร่วมมือกันตามชื่อที่เป็น collaboration นะคะ เรามาจับมือกันมากกว่าที่เราจะแข่งขันกันค่ะ จริงๆแล้วสถาบันเรานะคะ ปีหน้าจะเป็นปีที่ 60 นะคะ เราจัดประชุมวิชาการมาอย่างต่อเนื่อง น่าจะประมาณ 15 ปีเป็นอย่างต่ำนะคะ ซึ่งในแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะมีธีมที่สอดรับกับการพัฒนาประเทศ แต่ว่าครั้งนี้นะคะใน 4 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการจัดที่เรานำการประชุมทั้งระดับชาตินานาชาติเนี่ยมาผนวกกัน เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้มากขึ้น แล้วความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ยเรามีจำนวนผู้เข้าสนใจเนี่ยเพิ่มขึ้นในแต่ละปีเนี่ยก็ประมาณ 800 ท่านที่มาเข้าร่วมนะคะ แล้วปีนี้บทความก็มีความน่าสนใจมาก เรามีการประกวดรางวัล Top Paper Award ทั้งระดับชาติแล้วก็นานาชาตินะคะ ผลสำเร็จของงานนี้ แต่ละท่านเนี่ยนะคะที่นำเสนอเนี่ยก็จะไปสู่ policy research ซึ่งเราก็จะนำไปสู่การกำหนดนโยบาย หรือว่าไปสู่การปฏิบัติ หรือก็ไปสู่ในการใช้องค์กรในองค์กรของแต่ละท่าน และที่สำคัญเราไม่ลืมชุมชนและสังคมนะคะ ผลผลิตของงานวิจัยนี้สามารถพัฒนาชุมชนนะคะทั้งที่โดยรอบแล้วก็ชุมชนทางประเทศระดับพื้นที่ได้ด้วยค่ะ
อยากจะให้ทุกๆท่านนะครับ คิดว่าการจัดงานประชุมวิชาการนานาชาติเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นเรื่องของนักวิชาการ แต่จริงๆเป็นเรื่องของคนทั้งโลก ถ้าเราร่วมด้วยช่วยกันนะครับไม่ว่าทางใดทางหนึ่งก็จะสามารถสร้างองค์ความรู้ แล้วก็เป็นโลกแห่งการเรียนรู้ที่เราจะก้าวไปพร้อมๆกันครับ